สวัสดีครับวันนี้เรามีปลาเข็งครับผมผมสิป่นครับผม นี่ครับเตาฟืนแบบนี้ตรงบ้านทัก ลอกแรก
ครับผมสวัสดีครับ
ใช้ได้ปลาเองครับโอ้ซุ่มนี่ก็เติมได้เด้นี่
ตอนนี้ก็ไป อันนี้ตึกแหไปกี่เดือด
อีเด็ด
มัน ตึกไปไหนก็ตึกไปกี่เดือดนี่
นี่ดิ
ตึกแหเอาเพื่อนครับ
แต่มันปนใส่กันบ่ได้ผมจะป่นแต่ปลาเข็งครับผมพอปลาเข็งนี่ป่นแซ่บสุดแล้ว คือบ่เฮ็ดคลิปนั่นน่ะปลาบักหลายนึง
เฮ็ดอยู่ครับไอ้เมื่อคืนนี่เฮ็ดอยู่คลิป
ต้องรอน้ำเดือด ตอนนี้กำลังคั่วปลาครับผม ไข่บ่เดี๋ยวไข่มันออกเลยมันลอยอยู่ในหัน อู้ไข่ตัวนี้ แล้วปลาแช่แข็งมาครับผม ไข่นะ เอาแต่ขีดออก
มัน
นี่ครับท่านบ่มันบ่แซ่บหรอกปลาเข็งอู้ไข่มันสิเบิดพอแล้ว ล้าง
โอ้บักเกยยังก็เกลือคืนถ้อยนะหรอ
นี่บ่ โอ้เขือคืนพลอยเพียบเลยครับผม ตาสะออนอันนี้อยู่นี่บวบคือปล่อยมันแก่นี่เอาไหนเอาพันบ่
แม่นเลยเฮ็ดแนว
หน่วยอ่อนก็มีอยู่นะครับผม แก่เบิดนี้เฮ็ดแนวอย่างเดียวแล้วนี่
อันนี้ไงสองเงินเอาน่าจะเงินอื่นเอารถ
มันลวกกินกับป่นสุดยอดแล้ว ตาเอาสิล้างบักเขือครับผมสดๆเลยเขือ พลอยหยังคือจัง
แค่นี้มันแซ่บนี่
มีหนามเสยไหมเหมือนอ่อนมีหนามไหม
มันแซ่บเดี๋ยวบักเขือคืนไฟนี่
เขือคืนพลอยครับผม
โอ้ยบักเขือมันสิเป็นแค่เขือคืนย้อนบ่คืน
คืนแล้วมีหอดหนาม
บ่เงินเป็นอยู่ปูร้ายบัดนี้
บ่ขึ้นบ่ เอามา 2-3 หน่วย พอเขาสิเน้นมีหน่อไม้ต้มครับผมเดี๋ยวไปชมหน่อไม้ต้ม แต่ผมเคยซิมแล้วต้นนี้โคตรขืนนะครับผม ขึ้นลิ้นมาครับคุณแล้ว โอ้ยหลายครับ ขนาดหน่วยหน่อยอ่อนจังสิขึ้นเลยครับนี่ ครับแล้วก็มีบักซีดาเพิ่นกำลังงามเลย โอ้เป็นหมากดีอยู่ใกล้น้ำครับผม เจ้าสิพันใดหั่นล่ะ หน่วยซ้ำเหนียวไปตำใส่บักนัดก็ได้ครับผมนี่ ตัดฝาดเอาเขือคืนใส่น้ำมาที่นี่สุดยอด ก็ป่นก็ได้ครับผมลองจัก2หยอด ครับพอได้กินหอม โหระพานี่ครับที่เด็ดของเขาครับผมหน่อไม้ต้ม แตงเขืออันนี้เก็บมาเองใหม่ๆครับแล้วก็แม่มีหมก หน่อไม้ตอนเช้าครับผม2หมกใหญ่ๆเลยรับรองเด็ดเลยป่นปลาเข็งหมกหน่อไม้นี่ก็ผักสดๆอันนี้ม่วงคักครับผมแล้วก็ไม้ใส่ใหญ่ครับ
ม่วงเป็นวัน
มาครับผม กระเทียมหอมแดงเขาเองเดี๋ยวมันต้องกีเลยซุ่มนี่กระเทียมกับหอมแดง ถ้าต้มมันต้องต้มแต่พริกครับผม กำหนึ่งเลย เดี๋ยวรู้เลย
แม่ส่งปลาเป็นไปแม่
นี่ต้องปลาแดกต้องปลาแดก ใส่เป็นโตเป็นห่วงอยู่ครับผมอนาคอนดาเลยเลยนี่คืองูเนาะ
ปาด
นี่มันสินัวน้ำหัวปลาคอตัวนี้นะครับผม เทน้ำลงไปเอาที่นี่ เอา โอเค ลงมาเบิ่งใกล้ๆกันนะ ครับ รับรองแซ่บมาก ต้มจนปลาไปเปื่อย เอามาเช็คเบิ่งมันเปื่อยยัง โอ้สิได้แล้ว บอกเลยครับผมมันป่นปลาเข็งนี่สุดยอด ป่นบางคนนี่มักป่นสุอย่างครับผม แต่ส่วนมากผมก็มักป่นกบจังซี้ครับป่นอีปูไปจังซี้ แต่ปลาเข็งนี่บ่แพ้ครับรอเบิ่งความแซ่บ หอมแดงต้องจี้เอาพวกกระเทียมครับมันสิหอม
โน่เอาไปให้
เอาได้
มันนี่ประเดี๋ยวเล่น ไปเดือด
โอ้ถ้าสิฝากเฮ็ดตึงเฮ็ดปลาแดกต้องเป็นปลาแดกแซ่บอีหลีกี่เดือด
ในปุกนึงพอดีเลย
แม่น มันสิคือปลาสลิดครับผมเฮ็ดปลาแดกแซ่บ
ปลาที่เดือดนั้นแซ่บม้วนทำบ่แต่ว่ามันกลัวมันยากเด็ดปลา
<laughs> ทานตะวันเม็ดมันกินได้บ่นี่ โอ้
ได้ไปห้าเลย
กำลังสิหน่วยใหญ่ครับผมนี่เม็ดมัน ตอนสิหักแล้วนี่หาแนวมาค้ำไว้
มัน
ต้นน้อยๆหนึ่งแหม
ใหญ่จนมันหนักเลย
เพียงแอวนี่
โอ้ยเบิ่ง
ใหญ่ดีอีหลี
ขัวได้
แม่น
นั่นเด้เนาะ
มันปลูกได้สวยงามนะครับผมกินได้พร้อม ปลูกหลายๆไร่คันมีตลาดส่งออกก็รวยคือกันครับผม
ว่ามันปลูกใช้เวลาครับเดียว ไงไปเดือน2 เดือนเดือนเดียว
พู้นยาวไปเบิดเลยครับผม เยอะเลย
ลมพัดมัน ธรรมดามันงามเนี่ย ลมพัดไปงูไปเบิดเลย
ปลูกทีโพดมันเลยน้อยซุมนี้
โอ้ยังหอม
โอ้หมกไข่ครับว่ามันอิหยังโคโลงโคโล
หอมเลยเด้นี่
แกะกระเทียมมาประเทศนี้ ครับหอมเราก็ จะตักปากมาพักให้มันเย็นครับเวลาเราแกะโอ้ย สิได้เย็นๆสิได้แกะเนื้อง่าย หัวปลาข่อเปื่อยขนาดใดโอ้นี่แหม พริกนี่ก็ ถ้าออกมาตำครับผม เอาเผ็ดๆเอาพอดีครับผม ให้น้องกินบ่ได้ สุดยอดครับผมป่นปลาเข็งมันๆ สากลางกับปลาหมอครับผม กลางมีกลางแบบมันสิพร้อมอันตรายแล้วนี่
เขาเจ้าไอ้
มีไข่ครับผมว่ามันไข่มันบ่ไข่ตัวนี้ ไข่อยู่นิดหน่อย เดี๋ยวพริกลงก่อนมันจั่งสิแหลกกระเทียมก็ลงโลดแต่ก็ตอนนี้ไปตำที่หลังหมู่ พริกต้มกระเทียมจี่ นี่ต้องแตกใส่ตาเด้อนี่มีประสบการณ์ครับไปเฮ็ดจั่งซี้ถ้าเราตำเลยนี่สิถูกน้ำแตกใส่ตาปั๊ว ครับฝีมือผมแกะปลาไว้ฝั่งหนึ่งอาจสิมุนจักหน่อยแต่ว่าทางหนึ่งอย่างดี มาครับผมป่นปลาเข็ง บอกเลยสุดยอดอาหารอีสาน จับปั๊วๆกับข้าวเหนียวผักตามสดๆผักลวกแฮ่งสุดยอด เอาหั่นนี่ลง หั่นมุนๆหน่อยๆมันจั่งแตกเร็วนั่นล่ะ
อันที่ว่า
หั่นลงไปเลยแต่หั่นนิดหน่อยๆโอ้เกือบเหี่ย
ด้วย กระโดดได้
มันบ่สุกคักตัวนั้น
แสดงว่ามันสดอยู่
มันสุกคักมันสิแบบเปื่อยตำง่าย
ม้วนหมื่น
รส
แจกออกคือเก่าล่ะ
นะ มันบ่หั่นน้อยๆเว้ย
มันหมื่นนั่นจับนะ
มาครับละเอียดแล้วเนื้อปลาลงทีนี้ กดลงเลย นะ ต้องขัดกลางโอ้ยต้องห่วงครับป่นปลาเข็ง
มันเนาะ
ถ้าได้กินจะติดใจ
โอ้
นะ
จูบเลย
สิบ่ใส่น้ำหลายผมจะเฮ็ดแบบพอดี เพราะว่าผมมักคุยผมบ่มักจ้ำ โอ้ยมันๆบัดทีนี้
เมื่อวานเสียงพระตีระฆังก็ติ้งติ้งติ้ง
เดี๋ยวเตรียมหอมครับบัดทีนี้ เดี๋ยวสิใส่ หอมอันนี้เขาใส่บ่รึป่นปลาเข็งเหรอ สะระแหน่นี่แหม
บัวนะ
กินกับเอาเนาะ
นั่น
ใส่3หอมนี่ครับผม2หอมนี่พอ
<coughs> วนอยู่นานผม
เอาส่ำนี้ละ
งามครับข้าวเสือเนี่ย
หอมเปรย์เขาเจ้าใส่บ่ซั้นป่นปลาเข็งนี่
หอมปีที่ใส่ก็ได้
ใส่2หอมก็พอแล้วนี่4หอมกับต้นหอมพอ
เห็นแต่ใส่เนียนเขียนนะ โอเค
เอาใส่ ล้างก่อนล้างก่อนไปมันบิดให้หอม
นี่ผูแมลงนะ
นี่นะสุดยอดครับผม คนบ้านๆเราต้องบิดออกจั่งซี้ น้ำหอมหอมมันสิแตกออกมาพร้อมยามบิด มาครับน้ำต้มนี่อย่าเฮ็ดให้มันนั่น ไงขึ้นมาจากก้นมันครับผมมันนอนพักไว้แล้วพวกก้างปลาแดกมันอยู่ข้างใต้ ถามว่าสิบ่ใส่น้ำหลายเดะนี่
โอ้เดี๋ยวมันก็แข็งคือเก่า
เนาะ
ใส่ผงชูรสไว้
เอามาใส่ เอาน้ำปลามาหยอดจักหน่อยพร้อมใส่รสดีบ่คือป่น
บ่เนาะ
บ่ใส่ครับ บ่ใส่บ่ใส่แซ่บปลาหน่อไม้พร้อม ใส่ความหอมมัน
แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันเค็ม พอใส่ปลาแดกอยู่
บ่ได้เฮ็ดถึงบ่ต้องห่วงครับใส่พอดีพองาม
ผงชูรสเด้ พอแล้ว
โอเค น้ำพอดีบ่ส่ำนี้โอเคเนาะ
พอดีพอดี
ต้มหน่อไม้มาที่นี่หิวแล้ว คันผักน้ำหลายก็เติมลงไปอีกครับนี่ชิมเบิ่งก่อนนะชิมเบิ่งก่อน ออกนัวๆเงียบเข้าแบบเข้มข้นเข้มข้นจางหลายก็เปียงป่น หลับตาซิมพร้อมโอเคท่านไปลุยกันครับผม
พอดีแล้ว พอดีเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยครับมาเด้อครับผมอันนี้ทักเพิ่นก็มีสมผักเด้อครับผมนี่ หล่อแมงตลอด เขามีหัวปีมาของโปรดผมเลยครับนี่ หัวปีอันนี้หมกหน่อไม้แม่ครับผมชอบมากเลย มันเขาผักสะระแหน่แบบพันธุ์เมืองนอกว่าซั่นทักว่าหอมมากเลยครับนี่ เขือเก็บเองสดๆอยู่นี่ครับผม ป่นปลาเข็ง มาจัดกันเลยครับผม
คนเดียวโล พอดี
หน่อไม้ต้ม
ได้เสือความ
เอาเลยครับเด้อ
ถูกใหญ่เนาะมัน หักมาทีแหละผมอยู่ข้างทาง
ป่นปลาเข็งมันๆเหมือนกัน
ครับสวัสดี สอง Luk Esan ครับไม่ได้บอกโดน
สุดยอด
<coughs> สดเอาได้ไง
ก็เลย มันกินได้อยู่เนี่ยผักอย่างเนาะ
ผักสะระแหน่ฝรั่งไหม
มา มันก็ผักแพรวความ งามดี ฝรั่งเลย
อืมก็อันเดียวกันนะก็ผักสะระแหน่
แม่นบ่ อยู่ประเทศใดวะ
ไม้มีหมดนะ มันเรียกว่าเอื้อนหรอวะ มันก็หอมมันกันนี่ มันก็กินเดียวกันเนี่ย
โอ้มันปลูกเสียพันธุ์แจ่วพร้อม
มันเสีย คืนพลอย มันขึ้นด้วยเนี่ย
ขึ้นได้หน่อยแบบอ่อนๆนะครับผม กินกับหมกตัวใหม่เข้ากันเลย หมกใหม่แล้วกินก็เบิ่งแล้ว พิษแต่มันจะเป็นขนจักหน่อยเนาะ
อืม
ครับหอมแห้งดี
หอมยัง
สดเลยครับมันหลาย สุดยอดที่หนึ่งกับคนไปเก่งเลยนะ
ตายเหรียญ
กับปีกล้วย ปลูกอยู่ใส่ทุนแนว
ยาท่อง
แบบมัน ข้าวมันไก่ แบบมาก เป็นของกันโดนละ ให้พักแพ้วมาหน่อยฮะโอ้พี่
หลายครับพี่
ทีเด็ด หมกหน่อไม้ เดี๋ยวจะยุ่ยอย่างนี้ อยู่ต้อนใครบ้าง
มันครับ เก่ง
โอ้ อยากรุ่น
ไฟแมง
นี่ครับป่นปลาเข็ง บอกเลย number one เดี๋ยวทำดองอยู่ไหม
นี่พี่ผมพักให้เรา
ผักแป้นตัวนี้ เขือคืนจะฝ่าใส่ไหมงั้นสิกินทั้งใส่ เห็นบ่มันแหลก
แสดงว่า เพิ่นเฮ็ดเอง
โอ้แซ่บครับผมทานผักก็แซ่บเลยฝีมือฝีมือ
เอาใส่พร้อมกันเลย
ต้องที่ละสมผักก็ปนอยู่สุดยอด ใหม่แห่งสุดยอดอีก แซ่บครับมึง
น่าจะปลูกเขียอยู่สวนน่ะ เขาพันอยู่บ้าน เมียนก็ได้
อยู่โดนมาแล้ว
หืม เมียนแบบนี้
มันอยู่เล็กเดือนต้นมันต้องสิตาย
มันก็ซ้ำมะเขือปกติเนี่ย
กินเราบอกเกลือคืนอยู่ข้าง2 ปีอะมันตายอยู่
เขือขึ้นพลอยนี่ มันก็คือกันกับมะเขือปกติเรานี่
ก็ต้นอยู่ข้างนี่ครับ
หันรดน้ำมันก็บ่ตายง่ายดอก
บักเขือเหลืองกังต้นก็มูเลยครับผม ทนทาน อย่างก็มีเนาะ เก็บมาต้องกินให้เบิด โหระพาหอม
มันกินครบทุกผัก
อืม
มันกินหน่อไม้อยู่
ยังบ่บาป ของผม
ปอกหน่อย หน่อไม้ยัง หน่อไม้ไรบ่
น้อง ฤดูแล้งฤดูมันยังเป็นนอยอยู่ ผักอันนี้งามดีผักแพรวเดี๋ยวหาเมนูเฮ็ดผักแพรวมื้อ หน่อไม้สองหมกนี่บอกเลยสุดยอดเลยครับ
ซั่วไก่ ไม่ใช่ซั่วงูนะ แต่บ่บอกว่างูหยัง
มีสุดยอดครับ
เรื่อยๆอยู่ ก็หามขอพยายามคนตก
ฝนตกมาใหม่ เยอะ ของอยู่ของกิน สุกอ่ะ กินเอากินเอาแซ่บๆ มีแนวผัก ยังครับมันอ่อน ผมพับมันก็แซ่บครับผม ครับแป้นมะเขือคืน ตากป่นปลาเข็งมันๆเหมือนกัน หยุดบ่อยู่ โอเคครับผม กลับมาครับ
สวัสดีครับ
ไปครับผม ไว้ยังบ่หยุดกินข้าวก่อน ได้พันเดียวเขือเนาะ ได้ดี
บอกเลยว่า
กินโป๊ะดี
อันเนี้ยไผบ่มีไฟแม่งสิบ่มีทางได้กินแมงจีซอนยามนี่
ซื้อออกตัว
มีหรอกอยู่ตลาด
มันกรอบบ่มีบ่ ใส่มันกรอบมือนะครับ
มีตัวเดียว กินละ
กลับมา ไปครับผม เป็นพายเรือกับสมัยอ่อนๆป่นปลาเข็ง สุดยอดเลยครับผมลองมาป่นเลียนแบบเบิ่งครับผมมีปลาเข็ง
แต่ผมชูรสหลายๆสิ
หอมบัว <laughs> ครับ มันอีกรอบมั้ง
แล้วก็อีกรอบนะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวไปหาปล่อยยักมือครับ สดๆเลยนะเนี่ยนะ